วันนี้เราจะมาสาธิตการกินผลไม้รวมจากเชฟ
ありがとう。
หัวใจสเตอริโอเอามาตั้งโชว์ให้เธอได้ฟัง
อาริกาโต ชื่อเขาคืออาริกาโต
No, no.
อาริกาโต the greeting อ๋อชื่อเขาชื่ออาริกาโต เชฟครับ วันนี้เรามีอาหารอะไรมานำเสนอบ้างครับ
あのあ、ふめでけでとひきでが、ふめでけでしょりけと。んが、ハング。อันอ่ะ
อ๋อ
ขึ้นไปตีท้องเก
ตรงเย่ฝรั่งภาษาไทยเรียกฝรั่งนะครับ
ท้องเก อย่าอัมทองเก่งมิกกี้อ่า
ตรงเกเราจะมารวมกันระหว่าง
อ่าอย่าอย่า
องุ่นเบอร์รี่และฝรั่งครับ
ของตีเจ้าแม่ใจ
รวมกันเอามารวมกัน
เชี่ยโต
รวมกัน อ่าแล้วเราก็จะมา
เจ๊
ป้อนกิน กับอาร์ตเก เบอร์รี่ครับดูเบอร์รี่สด
อันนี้
อ๋อโน่กินไม่ได้
น้องมอชิงก่อนต้องอ่ะ เฮ้
อันนี้มันกินไม่ได้นะครับดู
ใช่ไหม
องุ่นดูว่ามีเม็ดไหม ไม่มีนะครับป้อนครับ กินเข้าไป และก็
กระโดดได้มาถึง
ตามด้วยฝรั่ง <laughs> มาสัมภาษณ์ ผู้ร่วมรายการวันนี้นะครับฮาร์ดเกย์
มึงเล่นมากูเหรอ
ว่า ว่ารู้สึกไงกับอาหารมื้อนี้
มึงแดกเองไหมมึงแดกเองไหม มึงสัมภาษณ์กูเหรอ
โอเคพูดเป็นภาษาครับ รายการต่อไปเป็น
กูเล่นกับมึงไหมกูเล่นกับมึงไหมกูเล่นกับมึงไหมมึงดูมาก่อน
Alo.
เดี๋ยว
กูเล่นกับมึงไหม
Kata kamu deh.
โอ้ดิอ่า
มึงถามกูหรือยังมึงกินไหม
แตงโมภาษาไทยแตงโม
อืม
ใส่เข้าไป
มึงถามกูสนุกกับพวกมึงไหม อืม
วิธีการปอกส้มเอ่อส้มส้มไม่ซึ่ง
Hả?
เออส้มไม่ซึ่งเกิน
มึงพูดไทยเออสนุกกันไหม
อ๋อเจ๊เต้
โอเค
ผมเก่งกันเชียงอ่ะ
กินทั้งลูกไม่ได้หรอ
เชียงเทโก
มันใหญ่ไป
ไอเชียง
เยอะ
ปอก
กินไม่ได้
ปอกไปเรื่อยๆนะครับอ่าเราจะปอกเปลือกออก
เย่
แล้วเราก็จะอ่า
เนาะ
แย่หน่อย
อ่านเคโต no no
กินไม่ได้
อ่ะ
ชิงตาเชียงโย
มันก็เล่นเนี่ยแล้วก็เอาอย่างเงี้ย
ต้อง
แล้วกูถ่ายมาทำไมกูถ่ายมาทำไมเนี่ยกูถ่ายมาทำไม เล่นนะกูถ่ายมาทำไม
ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกินต่อไป
เออเมืองไทย มึงดูมาทำไม